นด์ชุมพร สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ออย ปิยธิดาโพธิ์ทอง มิสแกรนด์ตรัง สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไหนใครสงสัยอะไร
เอาน้องอุ้มก่อนวันนี้เป็นรู้สึกเป็นไงบ้างฮะคว้าตมงแล้วคว้ามงแล้ว
ดีใจมาก แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็กดดันนิดนึงเหมือนกัน คือไม่ได้เตรียมตัวมาดีสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามาด้วยใจที่เต็มร้อย ตื่นเต้นมากค่ะ ดีใจมากๆที่วันนี้ได้สานต่อเจตนารมณ์ของน้องชาลอตจากท็อปสิบนะคะ ปีนี้จะเข้าห้าให้ได้ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ยังไงบ้างสิ
ค่ะ หนูก็ประกวดมาหลายเวทีแล้วนะคะ ก็คือนางรองทุกเวทีเลยวันนี้นะคะ ปิดตำนานนางรองแล้วนะคะ แล้วก็ขอปิดตำนานน้องออยช็อตไมค์นะคะ เพราะวันนี้ไม่ช็อตเลยนะคะ ก็คือฝากเชียร์ออยด้วยนะคะ
อ่ะ
เจอออยที่เวที Miss Grand Thailand นะคะ แล้วก็เจอออยกับพี่อุ้มได้เลยค่ะ
เอาถามน้องอุ้มดีกว่า
ค่ะ
วินาทีตอนจับมือเป็นไงบ้างครับจับมือต้องเป็นเราไหมต้องเป็นเราไหม
รู้ ก็รู้สิ เราก็ต้องแบบ
ก็รู้ละจึ้งขนาดนี้อ่ะ
เออ
อ้าว
รู้สึกตอนจับมือฮะ
ดีใจค่ะ ดีใจที่แบบมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่ามันตื้นตันจริงๆ เพราะว่าตลอดระยะเวลาการเก็บตัวเราก็ได้สนิทได้เจอกับน้องๆหลายๆคน แล้วมันเราทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยวันนี้เราเรามาถึงตรงนี้ได้แล้วอ่ะ น้องก็บอกว่าน้องไม่คิดว่าจะได้จับมือกับอุ้ม แต่อุ้มก็บอกว่าน้องก็ deserve it อะค่ะ ที่จะได้จับมือกับเรา เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆจริงๆ เราก็บอกน้องเสมอว่าถ้าเกิดวันนี้ถ้าไม่เป็นพี่แต่มันได้เป็นน้อง หรือถ้ามันเป็นน้องไม่เป็นพี่ก็ไปต่อ แล้วเจอกันบนเวทีแกรนด์ใหญ่ค่ะ
ออยบ้างเป็นไง
ค่ะ ออยนะคะ ตื่นเต้นมาก แต่ว่าออยมั่นใจว่ามันต้องเป็นออย <laughs> เพราะออยรู้สึกว่าออยทำเต็มที่มากๆ แล้วก็ออยมั่นใจว่ามันต้องเป็นออยแน่ๆ แล้วก็มันตื้นตัน
เออ
มันจะลอง แล้วก็มันเป็น feel แบบเราปิดตำนานนางรองจริงๆแล้วค่ะ ออยอยากขึ้นเวที Miss Grand Thailand มาก แล้วก็อยากให้แม่ๆเชียร์ออยด้วยนะคะ
เออ เชียร์ อยากให้ทุกคนเชียร์ออยด้วย เพราะออยแบบสู้มากจริงๆอ่า
ขอบคุณค่ะ
ลองลอง
อยากสอบถามความรู้สึกค่ะว่าตอนที่ได้ยินคำถามที่ให้ร้องให้ร้องเพลงเราตอนนั้นรู้สึกยังไงว่าอุ้ยฉันจะร้องได้ไหมหรือว่าฉันจะเอาเพลงตรงอะไรมาตอบคำถาม
ค่ะ เอาจริงๆคือตอนนั้นอะหันไปขำกับออยเลย เพราะรู้สึกแบบว่า เธอต้องร้องจริงๆหรอ คือมันค่อนข้างที่จะ
มันใหม่นะไม่มีเคยเคย
มันใหม่นะ
ไม่มีใครเคยทำ
อืม
คอนเทนต์ใหม่นะ
นะคะ
แล้วมัน มัน มันไม่ใช่เป็นเพลงที่เอาไปเชื่อมโยงอะไร แต่มันคือเชื่อมโยงกับเรา เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาเพลงไหนดี ณ จังหวะนั้นแบบความมั่นใจมันพุ่งมาที่หนึ่ง แล้วก็ต้องแบบคะแนนเต็มหนึ่งร้อยค่ะ
เอออ่ะแล้วน้องออย
ก็เอาจริงหนูรู้สึกว่าแกงอยู่นะ ถ้าเกิดร้องเพลงไม่พอก็เพี้ยนเลยไง
เออ
ก็เราร้องเพลงไม่ค่อยได้นะคะ
แล้วสุด สรุปจบที่
สรุปคือก็คือตอนนั้นอะอยู่ๆก็เพี้ยนอยู่ดี
เพี้ยน
ก็คือหนูอยู่ก็ปกติฟังโดนัทยังมีรูนะ เพลงนี้ฮิตเลยนะ เอาก็มันก็วนอยู่ในสมองตายแล้ว
เออ
ผุดขึ้นมาในหัวเลย
เออเออ
ตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละ
พี่อุ้มดีนะคะ พี่อุ้มตอบก่อน ถ้าพี่อุ้มไม่ตอบก่อนช็อตใหม่อีกรอบแน่เลย
เออ <laughs>
มีเวลาคิดนะคะ มีเวลาคิดก็เลยอ่ะ
เออ
ก็เลยแต่งเพลงเองไปเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเอาเพลงไหนที่มันบ่งบอกถึงความเป็นเรา ก็เลยเออมงชุมพรมงตังละกัน แล้วก็ ปิดตำนานนางรองไปเลยค่ะ
ค่ะ
เออ
และและคิดว่าการตอบอ่าส่งคำถามแบบนี้ให้ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมแบบอยากเห็นในจังหวัดอื่นๆมีอีกไหม
หนูว่ามันมันรีแลกซ์ดีนะคะตอนปกติเวลาคนตอบคำถามเนี่ยจะเริ่มเครียดละ
อา อืม
เรารู้สึก
เพราะว่าตอบคำถามสองรอบนะแม่
อืม อยากอุ้มรู้สึกว่าแบบคำถามแรกมันเป็นคำถามที่เราได้แบบปล่อยจอย มันคนดูด้วยคณะกรรมการด้วยก็จะจะได้เห็นเราในสอง part ทัศนคติในเชิงแบบ ในเชิงของกะในความรู้กับความเป็นตัวเอง
ใช่ค่ะ
เขาจะได้เห็นเราหลาย ๆ มุมค่ะ เป็นนางงามจะเป็นคนมุมเดียวไม่ได้ เราต้องเป็นแบบคนหลาย ๆ บุคลิก มีหลายมุมมองให้ติดตามค่ะ
แต่วันนี้ก็ก็เห็นไหวพริบของนางงาม
ค่ะ
แต่ละคนเนาะ
ค่ะน้องๆเก่งกันมาก
ร้องได้หรือไม่ได้ก็เอาตัวรอดได้หมด
ๆจริงๆ ค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้เรารับตำแหน่งแล้วเราทำเต็มที่แล้วยังมีอะไรที่อยากจะต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
คือสำหรับอุ้มนะคะทีนี้ก็จะไปเรียนร้องเพลงค่ะจริงจัง
เออ
จะเรียนร้องเพลงจริงจัง เจอเลย
เออ
จะเข้า top สามหมอลำให้ได้ อุ้มอยากขึ้น final show นั้นมาก จะไปเรียนค่ะ จะไปเรียนจะตั้งใจทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเลย แล้วก็ด้านด้านน้องออยบ้างดีกว่า
อ่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าการร้องเพลงน่าจะขุนไม่ขึ้นแล้วนะคะหนู ก็เลยขอไปเต้นละกันไปเต้นไปเต้นอะไรก็ได้นะคะ
เออเออเออ
แต่ว่าร้องเพลงแบบนิดนึงเนาะเสียงเรามันไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็รู้สึกว่าออยก็จะไปเพิ่มพูนนะคะ
เออ
แล้วก็ฝึกตอบคำถามเยอะๆเพราะว่าค่อนข้างช็อตไมค์นิดนึงนะคะ แต่วันนี้ไม่ช็อตวันนี้ไม่ช็อตปกติจะช็อตกว่านี้
วันนี้ปัง จะสร้างตำนานอุ้มร้องออยเต้น
เออ
อ่ะได้
เท่านั้น
ร้องไม่สู้แต่จะเต้นสู้ตายเลย
สู้ตายอ่ะ
twerk ไปเลยลูก
ค่ะ twerk ไปเลย
เออ
อ่า
อ่า
เออ
หลายหลายหลายออแล้วเออใช่ใช่
อ๋อใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเวทีเวทีพี่ออกัสนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ก็คือประกวดไปตอนนี้ สี่ จังหวัดแล้วนะคะ เป็นอำนาจเจริญหนองบัวลำพูนะคะ แล้วก็ปราจีนชัยนาทนะคะ ก็คือแล้วก็มีเป็นพี่อุ้มแล้วก็ออยนะคะหกคนแล้วค่ะ ก็คือเหลืออีกหนึ่งเวทีก็คือเวทีน่านนะคะ เป็นของ พี ดี ออกัสเหมือนกัน ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากติดตามว่าคนที่เจ็ดของเวทีของ พี ดี ออกัสเป็นใครนะคะ ฝากไปติดตามเวทีน่านด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้เอ่อฝากถึงแฟนๆแล้วกันครับ แล้วก็อวยพรปีใหม่ด้วยครับ
อ๋อใช่
เออ เออ
เอาแม่ก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ทั้งในโซเชียลแล้วก็ในงานวันนี้ที่เป็นกำลังใจให้ที่กรี๊ดให้ที่ส่งกำลังใจมาให้กันตลอดตลอด อุ้มสัญญาค่ะ อุ้มจะทำทุกๆวันให้มันเต็มที่ เพราะหลังจากนี้อุ้มไม่ได้สู้คนเดียวแต่อุ้มมีทีมที่มันใหญ่ขึ้น อุ้มจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ อยากให้ลองเปิดใจรับอุ้มคนนี้ดู New version New อุ้มค่ะอ่ะน้องออยฝาก
ค่ะของออยนะคะ ฝากติดตามออยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่แบบเอ็นดูออยมาตลอดนะคะ แล้วก็อยากให้ออยมงสักทีวันนี้ออยทำได้แล้วนะคะ แล้วก็ติดตามออยบนเวทีแกรนด์ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ทุกคนปีใหม่นี้นะคะ ที่ท่องเที่ยวปลอดภัยนะคะ แล้วก็
เออ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ
สาธุ
ค่ะ
อุ้มบ้
คุณครับ
ขอบคุณนะคะเออ
<laughs>
สวัสดีปีใหม่
อุ้มอุ้มเหรอ ก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ อยากให้เริ่มต้นใหม่กับอะไรใหม่ๆ
ใหม่ๆ
อ๋อ
เหมือนกับพวกเราวันนี้มงแล้วค่ะ มงต้อนรับปีใหม่เพื่อปีหน้าเราจะไปคว้ามงใหญ่
ตอนรับปีใหม่
มงทอง top ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม รักษาสุขภาพนะคะ โรคภัยไข้เจ็บมันกำลังแบบระบาดกันเยอะมากๆเลย อยากให้ดูแลสุขภาพให้ดี แล้วก็ใช้ชีวิตอย่าง safe safe ค่ะ เจ็ดวันอันตรายขับรถเมาไม่ขับนะคะ
เลิศ เออเลิศ
ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยม
ขอบคุณนะค
เยี่ยม
ขอบ
ะ